ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทย เอ็กซ์ วี กันทุกคนเลยครับ วันนี้จะมารีวิว deck เริ่มต้น ห้าสิบเก้า บาท ของ deck Jeff Knight Dragon World นะครับผม เอาละใบแรกก็คือ เดี๋ยว ละแกะนิดนึงนะครับ ปกติไม่มีซองนะครับ เราได้ทำการใส่ซองไปนะครับ ใบแรก Flag Dragon World ใช้ได้ทั้ง Dragon World และ Generic จะมีการพูดถึง skill ของ การ์ดในนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คงทำไม่ทันนะ เพราะมีเวลาจำกัดนะครับท่านผู้ชม Jeff Knight Dragon เห็นเป็น buddy หนึ่งใบที่เหลือ เป็นการ์ดไม่ฟอยล์นะครับสิบใบ นี่คือ ผมได้ทำการจัดตามใจแล้วนะครับผม อันนี้แบบแถมการ์ดด้วยนะ Jeff Knight Gold Ritter Jeff Knight Thunderstorm สองใบ Jeff Knight Depotion สองใบ Jeff Knight Anchor สองใบ Jeff Knight ไปทัส สองใบ Bird Jeff Knight Bird Energy สองใบ แล้วก็ Jeff Knight Draw Bunker สองใบ ราชันมังกร อะดาบห้าเขาราชันราชันมังกรดาบห้าเขา Jeff Knight Emperor เป็นโอมิลอด แล้วก็นี่ครับ Bond Shield Dragon พวก Dragon หรือมังกรนะครับ หรือ Dragon Drago นะ ก็เอาไปใช้กับไอได้ Dragon Eye นะครับผม ลาเทชิล Dragon สองใบ Burn Drago Energy สี่ใบ Jeff Knight Gift สี่ใบ Jeff Knight Brave Heart สี่ใบ โล่แห่งมังกรฟ้าสี่ใบ โล่แห่งมังกรแดงสองใบ Dragonic Grimoire สองใบ แล้วก็ Dragonic Punisher นะครับผม สี่ใบ แล้วก็มา แล้วก็เราจะมาช่วงที่เราจะมาดูกันนะครับว่าการ์ด deck เจนนี้นะครับ เราควรจะเพิ่มการ์ดไปไหนไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เอาละครับท่านผู้ชม การ์ดที่แนะนำให้เอาเข้า deck Jeff Knight ด้วยนะครับ ก็คือการ์ดเหล่านี้นะครับ คือการแนะนำนะครับ แล้วก็คือ Jeff Knight เนี่ยครับท่านผู้ชมเป็น monster size สองไม่มี move เพราะฉะนั้นช่องกลางกับช่องซ้าย จะโล่งอยู่ตลอดนะครับผม เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะลงไปที่ช่องขวาเนาะ buddy เพราะฉะนั้นแล้วก็เพราะฉะนั้นการ์ดที่แนะนำให้ลงมาก็คือ monster size หนึ่งนะครับผม เพราะว่า Jeff Knight เป็นไซส์สองเนาะก็ไซส์หนึ่งก็จัดไปเป็น Thousand Rapier Dragon แล้วก็ Systemic Dagger แล้ว Dragon แล้วก็ deck Jeff Knight นะครับท่านผู้ชม ไม่มี Dragon Shield เลยเห็นมังกรเขียวก็คือการเพิ่มพลังชีวิตมีน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาโล่แห่งมังกรเขียวเข้าไปด้วยนะครับผม แล้วก็ Dragonic Dragonic Charge Plus นะครับ เพราะว่า deck Jackknife นั้นต้องใช้ gauge เยอะนะครับ วิญญาณวีรชน Jackknife การ์ดนี้แนะนำให้ใส่นะครับผมครับอ่าน skill นะครับผม มันจะทำให้การ์ดนั้น stand ได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีเลยทีเดียว แล้วก็ item นะครับท่านผู้ชม Jackknife นะครับมี item แค่ดะแค่ Jackknife Go Ritter นะครับผม เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ item ไปด้วยนะครับ แล้วแจ็คแล้วก็ deck Jackknife นะช่องกลางจะโล่งเนาะ แล้วก็แนะนำให้ item นั้นมี move นี่ครับ monster ในสนามทุกใบได้รับ move นะครับผม defense เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ White Shield Dragon นี่ครับจ่ายหนึ่ง gauge อะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ Dragogenius เพิ่มเพื่อการ์ดเพื่อเพิ่มการ์ดบนมือนะครับผม แนะนำให้ใส่ไปสักสองใบนะครับ deck นี้หาได้จาก Dragon Eye เนาะการ์ดใบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้ไปก่อนนะครับ bye.